ที่ถนนราชดำเนิน ตอนใกล้ๆกับลานพระบรมรูปทรงม้า
น้ำท่วมกรุงเทพมหานครไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้น
มากพอดู
ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
ใหญ่ๆอะไร
ถนนราชดำเนิน
กระทรวงศึกษา
วัดพระแก้ว
ตรงหัวลำโพง
หัวลำโพง แม้แต่รอบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ใจกลางเมืองหลวงเคยจมอยู่ใต้น้ำการบันทึกระดับความสูงของน้ำท่วมกรุงเทพมหานคร
เราเดิน ลงไปลุยให้ดูบนนั้น
โดยพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติบอกชัดว่าในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด และ สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า กรุงเทพเคยท่วมหนักจากปัญหาน้ำท่วมหลาก ส่วนสิ่งก่อสร้างคันกั้นน้ำมีไม่มากเท่ากับปัจจุบัน ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อุทกภัยน้ำท่วมใหญ่ ทำให้คนไทยต้องสูญเสียทั้งชีวิตทรัพย์สินจำนวนมาก ธนาคารโลกประเมินความเสียหายสูงถึง หนึ่งจุดสี่สี่ ล้านล้านบาท ภาพน้ำท่วมสนามบินดอนเมืองคือความเสียหายที่ประเมินมูลค่าได้ยาก ไม่ต่างจากรถยนต์หลายคันที่จมน้ำในพริบตา ขณะที่เส้นเลือดใหญ่ของคนกรุงอย่างถนนวิภาวดีรังสิตกลายเป็นคลองที่ถูกน้ำท่วมสูงมากกว่า หนึ่งถึงสอง เมตร ภาพเหล่านี้คนไทยหลายคนไม่เคยลืมเลือน ไม่เพียงอุทกภัยใหญ่ แต่ทุกฤดูฝน คนกรุงเทพต้องอยู่กับน้ำท่วมขัง รอระบาย หากจะมีผู้บริหารของเมืองเข้ามาแก้ปัญหานี้ได้ คงเป็นจุดเปลี่ยนของเมืองหลวงภายใต้สามโจทย์ใหญ่ คือน้ำหนุน น้ำหลาก และน้ำฝน กรุงเทพมีจุดเสี่ยงน้ำท่วม สิบสอง จุด และจุดเฝ้าระวังน้ำท่วม ห้าสิบเอ็ด จุด หากมีฝนตกเกินศักยภาพจะมีขีดความสามารถรองรับปริมาณฝนตกสะสมรวมได้ไม่เกิน แปดสิบ มิลลิเมตรในหนึ่งวัน เจ้าหน้าที่สำนักการระบายน้ำของกรุงเทพมหานครต้องรับบทหนัก นี่คือภาพเบื้องหลังของคนที่เสี่ยงชีวิต
ปุ๋ยมั่งอะไรมั่ง หละเพียบนะครับ
บางส่วนต้องเฝ้าระวังตลอดทั้งคืน
ก็ไหลเข้าบ้างนิดหนึ่งครับแต่ว่า
อ๋อ
ก็สูบออกครับสูบออกได้เราก็ใช้เครื่องไดโว่ทั้งสองเครื่อง
ถูกบอกครับ ครับครับคืนนี้จะได้นอนไหมครับเนี่ย
ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ
เฝ้าดู
ข้อมูลจากสำนักการระบายน้ำทำให้เห็นความเสี่ยงของคนกรุงจากปัญหาน้ำท่วม แม้จะมีการแก้ปัญหาหลายแบบ แต่การก่อสร้างโครงการต่างๆก็ต้องใช้งบประมาณอีกมาก อุโมงค์ยักษ์เพื่อระบายน้ำตามแผนการก่อสร้างทั้ง สิบ แห่ง ขณะนี้ก่อสร้างเสร็จแล้ว สี่ แห่ง หากเสร็จสมบูรณ์จะสามารถแก้ปัญหาน้ำท่วมไปได้มาก เช่นอุโมงค์ระบายน้ำบางซื่อเพียงหนึ่งอุโมงค์ก็จะช่วยระบายน้ำได้ หกสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที อีกหนึ่งแนวทางคือโครงการก่อสร้างระบบระบายน้ำในถนนสายหลักในกรุงเทพมหานคร สิบสอง โครงการ หรือเรียกว่าไปแจ็คกิ้ง ท่อลำเลียงน้ำขนาดใหญ่นี้ทำงานด้วยระบบสั่งการผ่านแอปพลิเคชัน พร้อมมีเจ้าหน้าที่กำกับติดตาม ปัจจุบันแล้วเสร็จ เจ็ด โครงการ และอยู่ระหว่างดำเนินการ ห้า โครงการ ขณะที่ผังเมืองอีกปัจจัยสำคัญของการแก้ปัญหาน้ำท่วมยังเป็นเรื่องยากจะแก้ไข การปรับเปลี่ยนการใช้ประโยชน์ที่ดินแต่ละประเภทส่งผลกระทบต่อการบริหารจัดการน้ำอย่างมาก ร่างผังเมืองใหม่มีการเพิ่มพื้นที่ประเภทที่อยู่อาศัยหนาแน่นปานกลาง เช่นคอนโดมิเนียม การปรับลดพื้นที่ประเภทอนุรักษ์ชนบทและเกษตรกรรม หรือผังสีเขียวลาย ซึ่งเคยเป็นพื้นที่ซับน้ำและรองรับการระบายน้ำ นั่นหมายความว่าอนาคตกรุงเทพมหานคร อาจจะต้องปรับปรุงระบบป้องกันน้ำท่วม ระบบระบายน้ำ และการบริหารจัดการน้ำให้สอดคล้องกับการพัฒนาเมืองอนาคตไปพร้อมกันด้วย